สวัสดีค่ะ มาพบกันในคลิปนี้นะคะ ก็ขอนำเสนอบ้านสวยๆค่ะ อยู่ที่จังหวัดระยองค่ะ แปลงนี้นะคะ ผ่อนสบายๆด้วยรายได้แค่เดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทก็กู้ผ่านได้แล้วนะคะ ไม่ผ่านก็กู้ร่วมกันก็ได้นะคะทุกท่าน บ้านราคาเบาๆนะคะ ค่างวดอยู่ที่เดือนละประมาณ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนเหมือนผ่อนรถเลยนะคะ ถูกกว่ารถบางรุ่นด้วยค่ะ ค่างวด บ้านเดี่ยวหลังมุมทำเลเมืองระยองค่ะ เนื้อที่ ห้าสิบหก ตารางวา ราคาแค่ล้านต้นๆเท่านั้น หมู่บ้าน บ้านฉัน ซอย สิบสอง บ้านเลขที่ สองร้อยสามสิบสาม หมู่ สิบเก้า ค่ะ ราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวหลังใหญ่ค่ะ มี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ บ้านหลังมุม พื้นที่ใช้สอยเยอะกว่าหลังอื่นด้วยค่ะ เน้นตามสภาพในรูปนะคะ สามารถเข้าอยู่ได้ค่ะ อยู่ใกล้กับสี่แยกตลาดผลไม้ตะพง อยู่ใกล้หาดแม่รำพึงค่ะ อยู่ใกล้ทะเลนะคะ ภายในหมู่บ้านค่ะ มีร้านค้าค่ะ มีร้านอาหารค่ะ สะดวกครบ เข้าออกตัวเมืองก็ง่าย อยู่ใกล้สุขุมวิทด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวเรื่องเอกสารอีกด้วยค่ะ เพราะทางด้านผู้ขายยื่นกู้ฟรีทุกเคสโดยที่ไม่บวกเพิ่มนะคะ ก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะ สนใจนัดชมพื้นที่และสอบถามเพิ่มเติม สอบถามเงื่อนไข ติดต่อทักเข้าไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ แอดใส่เบอร์ติดต่อผู้ขายไว้ให้ หรือใครอยากลงโฆษณาขายบ้าน ขายที่ดิน ติดต่อมาลงโฆษณากับแอดได้นะคะ รับลงโฆษณาด้วยค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ